เลื่อนออกไปก่อนนะครับสำหรับการลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนครับวันนี้ สิบสี่ กันยายน หกเจ็ด คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลังบอกว่ากระทรวงการคลังขอเลื่อนการเปิดลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตสำหรับกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนผ่านสามธนาคารรัฐคือออมสิน ธกส ธอส ซึ่งเดิมทีมีกำหนดจะเปิดให้ลงทะเบียน สิบหก กันยายนนี้ออกไปก่อนนะครับเพราะต้องการรอให้กระบวนการจ่ายเงินเฟสแรกกลุ่มเปราะบางคือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการจำนวน สิบสี่ล้านห้าแสนคนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยก่อนครับและคุณจุลพันธ์ยืนยันการเลื่อนลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ได้เกี่ยวกับประเด็นที่รัฐบาลไม่มีงบประมาณหรือระบบไม่มีความพร้อมเพียงแต่ขอให้การจ่ายเงินเรียบร้อยก่อนครับและตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดว่าจะเลื่อนไปเป็นวันไหนนะครับแต่คิดว่าไม่น่าจะนานอาจจะครึ่งเดือนหรือไม่ก็หนึ่งเดือนครับคุณจุลพันธ์บอกด้วยสำหรับพี่น้องประชาชนที่ลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตผ่านแอปทางรัฐไปแล้วในเฟสสองขอให้มั่นใจได้ว่ารัฐบาลเดินหน้าต่อแน่นอนเพราะว่าตอนนี้เตรียมงบประมาณปี หกแปด เอาไว้แล้ว หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาทซึ่งก็ถือว่าเพียงพอครับในการดำเนินโครงการจึงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงขณะที่การจ่ายเงินเฟสสองจะจ่ายแบบครั้งเดียว หนึ่งหมื่น ไปเลยหรือจะมีการแบ่งจ่ายสองครั้ง ห้าพัน กับ ห้าพัน ต้องขอดูยอดหลังปิดลงทะเบียนทั้งโครงการให้ชัดเจนก่อนครับว่ายอดการลงทะเบียนเป็นอย่างไรแต่สุดท้ายรัฐบาลจะดำเนินการให้ได้ครบทุกคนแน่นอนนะครับดังนั้นย้ำนะครับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนยังไม่ต้องลงทะเบียนครับยังไม่ต้องไปธนาคารของรัฐนะครับเลื่อนการลงทะเบียนออกไปก่อนแล้วถ้าเกิดกระทรวงการคลังเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับกลุ่มนี้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะรีบมาแจ้งนะครับ